อันนี้คือรุ่นอะไรครับเซต
3M ครับ
3M
3M เฉพาะคัสซีกับหัว ดู
คันนี้คือเมก้า320ใช่ไหมครับ
320ครับ
สีเดิมๆเลยใช่ไหมพี่
เดิมครับเดิมบาง
2 ล้าน
2 ล้านไม่ขาย
2 ล้านไม่ขาย สติ๊กเกอร์เดิมทุกจุดเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้มาเยือนที่ สำนักโกดังม่วงสักหน่อยวันนี้มากับ ช่างเดาตำนาน
อ๋อมาทำไม
โห มาทำไมนั่นดิมาทำไม
มาทำไมมาทำไมมาวุ่นวายทำไมโกดังครับ
เกือบมืดแล้ววันนี้โหโคตรชอบจัดเลยคันเนี้ย
อันนี้ให้2 ล้านไม่ขาย
จริงนะ 2 ล้านไม่ขาย
มีประเด็นมาแล้วครับ
ได้
เดี๋ยวผมเปิดร้านห้ามีประเด็นมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเอาไว้ขายชาติหน้าแต่จริงๆอ่ะผมก็บอกว่าชาตินี้ผมว่าขายได้ถ้าผม
โอ้โห
อ่า
ยอมขายอะครับจริงๆแล้วมันใช่ครับ
อ่า ก็อยู่ที่ผมมันไม่เกี่ยวกับคุณใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่เราอ่ะ
นั่นดิ
ไม่บางคนเขาบอกว่าปั๊มสายพี่มันแบบดูไม่มีราคาไง
อ้าว
นะ
สำหรับคนนี้มันต้องปั๊มเร็ว
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม
ฮะ
คนเขาไม่เล่นไงเขาไม่รู้อ่ะ
อยากจะสตาร์ทให้ฟังนะเพราะว่าเนี่ยผมก็ช่างเบี้ยว
นี่ไงสำนักช่างเบี้ยวราชบุรี
ตกติกช่างเบี้ยวเกือบทั้งนั้นนะผมอะ
นี่ หวานเจี๊ยบช่างเบี้ยวหวานเจี๊ยบ
ช่างเบี้ยวกับผมสนิทกันมาก
เหรอ
ช่างเบี้ยวมาอยู่ที่ทำโอ้โหช่างเบี้ยวขนเงินไปหลายแสนแล้วจากที่เนี่ย
โอ้
มานอนอยู่นี่2-3 คืนถามน้องนี่สนิทกันมาก
อืม
ถ้าแกไปไหนมาแกจะซื้อของแล้วผ่านมาหาผมประจำโทรหากันประจำช่างเบี้ยว
อืม อืมอ๋อเห็นแกเช็คอินบ่อยแล้วทางนี้นะ
อ๋อช่างเบียวนี่คือเกี่ยวกับความแรงนะ
นั่นแหละครับผมมาเปิดตลาดอ่ะ
ใช่เลย
อ๋อ
ที่เนี่ย
ทำปั๊มวางเครื่องเกียร์ช่วงล่างเงี้ย
ไม่ธรรมดาคันนี้
ครับคือผมมาเปิดตลาดที่นี่แล้วผมไปวิ่งอ้อยลงสีเทพ
ครับ อืม
และแกไปทำสีเทพตอนนี้เด็กสีเทพก็ทำตาม
อื
ก็ที่จุดแรกอะที่ลพบุรีนะผมมา
ม โอ้ช่างเบี้ยวนะ
ใช่
อืม
ใส่ลองสตาร์ทได้ครับ
อ่ะมาชมกัน
ลองเบิ้ลดู
คันนี้คือเมก้า320ใช่ไหมครับ
320ครับปั๊มสายปี 47ครับ
ปีอะไรครับ ปี47
ครับ
สีเดิมๆเลยใช่ไหมพี่
เดิมครับเดิมบาง
สุพรรณชัย
สุพรรณชัยครับ
โห คันนี้ทีแรกนี่อยู่ที่ไหนพี่คันเนี่ย
คันนี้ทีแรกน่าจะอยู่ทางนี้ครับทางหนองม่วงไงครับ
อ๋อ
ได้
นิ่มๆเลย โห หายากมาก
เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลย
เขาบอกแต่พี่เลยพี่
เต็มที่เลย
<laughs> โอ้ โอ้ ควันสวยมากควันกำลังดีนะ โหทุกคนสุดยอดจริงครับผม โคตรชอบเลยฮะคันนี้ โอ้โหนี่อันนี้ก็ฝาท้ายเขาก็มีการเก็บสีเนาะ เนี่ย ตรงข้างหลังเนี่ยครับก็ สีเดิมเลย นี่ เดิมๆเลยนี่ดูก็ทรงก็ซีนะ คันนี้เขายังไม่ขายนะคันนี้ นี่ดูเสาหน้า
2 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้านไม่ขาย
2 ล้านไม่ขาย
ไม่ขาย
อ้าวเอาดิคันนี้ หายากมากเลยนะ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าสภาพนี้ไม่กล้าเนี่ยไม่รู้ว่าเหลือกี่คันนี่ FM 2P อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกรุ่นนี้ไอตัวเฟืองท้ายยังไม่ตอบ
ไม่รู้ว่ามันไม่บอกเฟืองท้ายอ่ะมัน ไม่บอก
อันนี้มันจะเป็นเกียร์อะไรพี่
ZF
ZF รอบเท่าไหร่
รอบน่าจะ10 รอบครึ่งนะ
10 รอบครึ่ง
10 รอบครึ่งออกเกียร์8ออกได้4
เท่ากับเดก้า3ยี่ใช่ไหม
เท่ากันเป็นเกียร์ตัวเดียวกันเป็น ZF 109ตัวเดียวกับ
อ๋อ
Deca 27ตัวเดียวกับ Deca 320ตัวเดียวกัน
อ๋อ
ZF ตัวเดียวกันนะ
คือเดียวกันเลยแต่ว่าน่า
เกียร์เร็วแต่ว่าไม่รู้ว่าเฟืองท้ายช้าหรือเร็วตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเฟืองเร็วมันก็จะ เฟืองเร็วตัวนี้น่าจะ842 ต้องดูมันเป็น
842
high speed หรือเปล่า
ไม่มีบอกพี่นี่ครับ เมกาคอนโซลฟ้านะครับ
ถ้าไม่มี high speed น่าจะเป็น741อ่ะ
อ๋อน่าจะเป็น741อ๋อ741เลยเหรอ
ใช่จะเป็นรอบช้า
โหรอบท้ายนะ เฟืองเร็วเท่าไหร่นะพี่
เฟืองเร็วมัน842รุ่นนี้นะตรงรุ่นของมันอ่ะ
84 842
เพราะถ้าเป็น common rail ก็จะเป็น839 38อ่ะจะเป็น839
อ๋อแต่จริงๆ842ก็ยังถือว่าช้านะ
ก็จะถือว่าช้าแต่ว่าเครื่อง
ใช่
P11 ปั๊มสายเนี่ยรอบมันจะเยอะนะ
อ๋อรอบเยอะกว่า
รอบมันจะกวาดได้เยอะกว่า
อ๋อนี่ภายใน เดิมจัดๆเลยทุกคน โอ้ สุดยอดจริงฮะคันนี้ ชอบจัดๆเลยครับ โอ้เอาเรื่องอ่ะ ขออภัยในความกล้องสั่นนะครับ โน่นคันนู้นก็เมก้า3ยี่นะครับ ลั่นๆเลยนี่ดูสีเสือนะ สีสวยมากทุกคน เนี่ยครับ คือสีคันนี้ เป็นงานเพชรลายนะครับเป็นงานเพชรลายแบบยุคเมื่อก่อนเลย นะครับจากอู่สุพรรณชัย แล้วก็มีชุดแต่งโครเมียมนะครับ ตัดกับชุดสีเนี่ย โคตรสวยนะพี่แล้วก็อันเนี้ยกันชนเนี่ย เห็นว่าเป็นแบบเมื่อก่อนของจริงเหรอ
มันนกเหยี่ยวมันเป็นกันชนที่ติดมากับหัวยาวรถหัวยาว
อ๋อกันชน
ยุคแรกของรถหัวยาวที่
ยุคหัวยาว
ออกมาใหม่ๆก็ต้องเป็นลายเนี้ยเป็นลายนกเหยี่ยว
เหรอ
เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้ว ไอ้ดูน่าจะ38นะแป๊บเดียวนะ
ใช่ไหม แล้วถ้าหมอทอง ยังไงเนี่ยคันเนี้ย
สามยี่ครับ
อ๋อ3ยี่
สามยี่เหมือนกันตัวเดียวกันปีเดียวกัน
ปีเดียวกันด้วย
ใช่แต่คันนี้ปลายพดคันนี้ปะทะครับ
อ๋อคันนู้นปลายท่อช่างพดคันนี้พระมาปู
คันนี้จะสั้นมาหน่อย คันนี้สดกว่าคันนั้นครับ
สุดยอด โอ้ล้อมีเนียม อ๋อนี่วิ่งอ้อยใช่ไหมครับอันนี้โอ้
อันนี้ก็เดิมทุกอย่าง
โห
ล้อมีเนียมหมดท่อเลน สียิ่งเดิมยิ่งสวยมากนะครับอันนี้
โหนี่ทุกคนดูเอาครับ ปี47ใช่ไหมพี่ก็ประมาณเดี๋ยวนะ27
รถก็
เกือบ20 ปีนะ
เกือบ20 ปี
โหเกือบ20 ปีแล้วอะ
เอาว่าจริงความสวยคันนี้สวยคันนั้นอีก ผมเก็บเอา3ที่สวยๆจะเก็บเลยรถแพงก็กล้าซื้อ
อืม อืม
เอสสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ใจมากไม่ได้เจอเลยครับ
ขอที่สุดก่อนขอที่สุดก่อน
นี่
ได้
เป็นไง เดิมๆนะ สุดจริงครับผม สุดมากสุดมาก โหนี่ สุดอะ เลขไมล์540,000สุดยอดเลยครับผมคันนี้ นี่ ยูโรทูครับ ยุคเดียวกับเดก้า3ยี่เนาะเดก้า3ยี่เดก้า27ยูโร2ยูโร2เนี่ยเดิมๆจะเป็นสมอทองแต่ว่าอันนี้เขาก็น่าจะเอามาติดทีหลังเดิมๆก็จะเป็นติ๊กเกอร์เมก้านะฮะ อันนี้ก็เอาติ๊กเกอร์ของตัวคอมมาติด FM2P โอ้โหนี่เครื่อง พลัง P11 ช่วงล่าง8น็อตล้อมีเนียม โอ้ติ๊กเกอร์นี่ โอ้โหทุกคน สุดจริงครับ นานๆทีจะหาเจอนะ รถ เมก้า3ยี่นะครับสภาพเลี่ยมๆประมาณนี้ สติ๊กเกอร์เดิมทุกจุดเลยครับ ไม่ธรรมดานะ นี่ครับมาดูสุดหล่อสองคันนี้ อันนี้คือรุ่นอะไรครับเซต
3M ครับ
3M
3M เฉพาะคัสซีกับหัว
โอ้โห แล้วไส้ในจริงๆคืออะไรครับเนี่ย
38 คอมครับ
38คอม โอ้
ตัน
ยอีตัน
ครับ
ช่วงล่างของอะไรครับ
ช่วงล่าง ZM แล้วนะ ZM
อ๋อใหญ่ละ แล้วส่วนคันนี้แหละครับของเจง
คันนี้ 3ที่4ครับ
3cc
3ที่4เดิมๆอยู่มีกล่องนิดหน่อย
สุดหล่อเลย
ครับ
เฟืองช้าเฟืองเร็วครับ
เฟืองเร็วครับ
อ๋อเฟืองเร็ว
เฟืองเร็วปี 54ยังเป็นเบรกน้ำมันอยู่
ปี 54 อ๋อ
ราคาพี่ราคา
ก็ตอนนี้แปะขายไม่ได้ครับเก็บตัวครับเดี๋ยวเจ็บตัวคันนี้ตอนซื้อมาแพงมากเลย
ผมพ่อค้าพี่เน้นเรื่องซื้อขายเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เลยเก็บ
บอกไปเดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวราคานี้ขายชาติหน้าอะไรเงี้ยนะขายไม่ได้นะ
เดี๋ยวมีประเด็นดราม่าอีก
เดี๋ยว มีคำพูดอีกนะ นี่ ดูคันนี้ 3M โคตรสวยครับ สวยจัด นี่หน้าเงา ครับเปิดไฟก่อนนี่หน้าเงาแก้มโครเมียม กันชนโครเมียม สวยมากเลยครับทรงเดิมๆเลย FM 2P ติ๊กเกอร์นะ Your 2 นี่ครับ FM 3M โอ้โห นี่ พลัง P11C พลัง P11 คอมนะฮะ380แรง เกียร์อีตันนะครับ12รอบครึ่ง นี่โหติ๊กเกอร์เดิมๆสุดจริงบ้านนี้คือเขาเน้นแบบเดิมๆนะ เนี่ย ช่วงล่างก็เป็น ZM นะครับ เป็นช่วงล่างใหญ่ ZM นี่ดูฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ครอบแคป นี่เพจปิดโชว์น่องเลดลายซากุระ วันนี้มืดหน่อยครับผมไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะ นี่ โบแปรผันเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเครื่องญี่ปุ่นนี่จะเป็นโบแปรผันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องฮ่องกงหรือว่าเป็นเครื่องบ้านเราเนี่ยจะเป็นโบธรรมดา พวกเครื่อง P11C เนี่ยนะ นี่ครับโอ้โหหม้อลมโปรเฟียนะฮะ เป็นหม้อลมโปรเฟียชุดใหญ่ นี่3หัวยิงถังลม3ใบ นี่ท่อเล็ดออกท้ายครับผม นี่ สุดจริงสุดจริงคันนี้ ทรงสวยเลย นี่ คันนี้3 cc นะครับ3 cc ตัวเบรกน้ำมัน ปี54ใช่ไหมที่ว่าเมื่อกี้นะปี54
นี่สี่มีเบรกน้ำมันเหรอ
นี่
นี่เหรอ
มีตัวแรกไงพี่
อ๋อ
ตัวแรกเลย
อ๋อนึกว่ามีแต่นึกว่าเป็นแต่เบรกแห้ง
ตัวที่พี่ว่าไงที่ว่าทางชุมพรที่เขาใช้นะที่ว่า นั่นแหละ นี่ไง พลัง AO9C นะครับหรือว่า A09C 344แรง โอ้โหนี่ ล้อหน้าเขา นี่ล้อหน้านะฮะ ล้อหน้ามีเนียมลายลาจีบ ช่างเบียวราชบุรี นี่ครับ เอาเรื่องอะ